ส่วนที่จังหวัดร้อยเอ็ดผู้บังคับกองพันฉางช่างที่ 6 กองพลฐานราบที่ 6 พร้อมชุดแพทย์เคลื่อนที่ของหน่วย ลงพื้นที่ชุมชนบ้านสีแก้วตำบลสีแก้วอำเภอเมือง เพื่อเยี่ยมดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวที่มีอาการเจ็บป่วย ได้แก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ และเด็กๆ เพื่อทำการรักษาและให้คำแนะนำในการรักษาสุขภาพ พร้อมทั้งนำผ้าห่มกันหนาวของกองทัพบกและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แบ่งเบาภาระในการจัดซื้อจัดหาเครื่องกันหนาวในหน้าหนาวปีนี้ สำหรับชุมชนบ้านสีแก้วมีผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงวัยที่ขาดคนดูแล ซึ่งส่วนมากลูกหลานจะไปทำงานในต่างพื้นที่ นานๆจะได้กลับมาเยี่ยมสักครั้ง หมู่บ้านนี้มีบ้านกว่า 20 หลังคาเรือน ซึ่งการเข้ามาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกอบอุ่นและสุขใจที่มีทหารเข้ามาดูแล ให้ความห่วงใยมาโดยตลอด เดี๋ยวเราไปฟังเสียงประชาชนกันค่ะ
หลายค่ะที่เจ้านายมาดูแลประชาชนสิภูมิใจดีใจหลายค่ะที่เห็นความเป็นห่วงสินะคะคุณห่วงราษฎรสิดีใจมากๆเลยค่ะ